สวัสดีครับผมไวโซเน่และตอนนี้อยู่ในเกม จี ที เอ กับ บัค คิว บี ยู แล้วก็ นูโวคิว นะครับ
เออเกือบลืมได้ไงวะ
<laughs> กู
โอ
กู้เรียกชื่อบัคคิวผิดแล้ว
สตันอยู่ตั้งนาน
กูจะสตันชื่อบัคคิวอยู่
<laughs> นั่งนึกอยู่เอ๊ะมันมีบักคิวมันมีบียูเปล่าวะ
เฮ้ยสีเขียว
เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนไม่ได้ อ๋อเปลี่ยนสีได้
นี่แหละ
มึงเอาสีอะไรห้ามซ้ำกัน
กูสีแดง
ไอ้บอลสีเขียวใช่ป่ะ
เออ
กูสีฟ้านะ
เออ มันยิงกันได้เหรอจักรยานเนี่ย
ยังจะยิง
ไม่ได้ปรับให้ยิงได้วะ
โอ้โหแต่
กันอีกเหรอ
ใส่หมวกกันน็อกด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
<laughs>
เอาพี่พี่สุชาติไง มึงไม่เคยเห็น
<laughs>
ฟรีแลนซ์นะมึงดูมึงได้ดูฟรีแลนซ์กันปะเอ้าอีบอลทำไมไปก่อนได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยบอลขี้โกงอ่ะ
ไปแล้วกู
ขี้โกง ขี้โกง
เว้ย ไปได้ไงวะขี้โกง
แล้วรถ เดี๋ยวแล้วรถกูทำไมอืดจัง
โกงเลย กดอ่ากด
เฮ้ย
Caps Lock
อ๋อ
กด Caps Lock ไว้แล้ว
กด Caps Lock ไงวะ
กด Caps Lock ไปทีนึงไง
กด
Caps Lock ค้างไว้
กด shift ไม่ใช่เหรอ
Caps Lock เร็วกว่า
กดอะไรวะ
เปิด Caps Lock อ่ะ แล้วกด Shift อีกที เร็วชิบหาย
อ๋อ
อุ้ยชนไอสัตว์
โอ้ยสัตว์แล้วก็ไม่บอก
อุ้ยกูลงไปไหนนะ
ไอ้เชี่ยแล้วก็ไม่บอกนะ กูก็ปั่นช้าอยู่ตั้งนะ
อ่ะกูนึกว่ามึงรู้
ไม่รู้
เนี่ยกูปั่นตูดโด่งเลยเนี่ย มาดูดิบอล <laughs> ตูดโด่งไอ้สัส
อีกแล้วเหรอ กูจะแพ้อีกแล้วเหรอ
<laughs> จักรยานก็แพ้
<laughs> ไปละกู
นี่ นี่กูจะชนะอะไรบ้างเนี่ยแข่งกับพวกมึงเนี่ยฮะ
เยอะไหนวะ อุ้ยเลี้ยวล้อปัดเลย อีจักรยานมันว่ะน่าซื้อมาขี่เล่น
เว้ย ฮัลโหลเว้ย ไปคนเดียวก็ได้เว้ย
เฮ้ยชนไอ้
ไปไหนคนเดียว
จอดรอก่อนดิเฮ้ย
ไม่รอปั่นตูดโด่งกันอยู่เนี่ย
รอก่อนดิ
กูแข่งไอ้บอล
รอหน่อยดิ
สัตว์มึงอยู่ไหนอู้อยู่ตั้งไกล
<laughs> กูปั่นตูดโด่งอยู่
รอกูเลยสองคนเลย
ไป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  อุ้ย
เนี่ย safety สัสๆใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกขับมอเตอร์ไซค์ขับจักรยานไม่
ไปไปไป
มันไม่มีหมวกจักรยานน่ะ
มีนี่ซื้อใส่แล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ไอไอเฮียบอลมันรอกูอะ
เร็วเร็ว นี่กูดิฟโชว์เลยคิว
เออ กูชนตาย
โอ้จักรยานมึงยังตายเหรอ
เดี๋ยว
โอ้มึงเทพไปแล้ว
เอา กูตายจริงเมื่อกี้ดิ skill การขับรถกูแม่งต่ำมาก
แต่อะไรเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ
หมายถึงฝีมือกูไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ skill เอา
<laughs>
ฝีมือกูเนี่ย
มัน มันอยู่ที่ player ไอ้สัตว์ไม่ได้อยู่ที่
เออ
สถานะของตัวละคร
เออ
ไอไอ
ทะลุหลอดก็ไม่ช่วยให้ขับเก่งขึ้น
ไอไอ้นั่นมันเต็มอ่ะมันดีแล้วขับง่ายแต่แต่กูว่าที่แพ้อยู่ที่กูแหละ
<laughs>
เฮ้ยตามมาแล้วบอลเอ้ย
เอาแล้วเร็วแล้วเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูก็ดูดก้นมึง
ไอ้ไม่ได้หรอกกูตดใส่หน้า
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวมันก็มี
เฮ้ยพวกมึงดูนั่นดิมุมมุมขวามีอะไรไม่รู้อ่ะ
มีเส้นๆอ่ะ
มึงเห็นป่ะ
จะตายไม่น่าปะ
มุม
อะไรอะ
มุมขวา ดู
อ้าวมันเต็ม
อะไรวะ
ดิจอด
ตลอด
ไม่เว้ยมันต้องจอดรถดู
ไม่ ไม่ลดเลยอ่ะจอดรถดูเลย
เออมันต้องจอดดูก่อนมุมขวาเห็นว่ามุมขวา
เหรอ
ขวาอะไรมึงไปแล้วหนีแล้ว
อ๋อ โอ้ยเก่งไม่รอเพื่อน
เฮ้ยจอดก่อนจอดก่อนเส้นชัยนะ
ไอ้สัตว์ ว้า วไม่จอด
เฮ้ยจอดก่อน
ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เงียบ
สามพันเก้า
กูบอกให้จอดแต่ถ้ามึงจอดรถมุมขวามันจะมีอะไรสักอย่างเนี่ย
มีอะไรมีมึงแซงกันดิสัตว์
ไม่มึงต้องจอดก่อน ถึงจะเห็น
บ้าใส่